ป่าฟังมาออกมาควันเยอะ ให้ด้านบนนะครับ ด้านบนเป็นปล่อง ชมบรรยากาศกู่บ้านเขานะครับ ดู กู่บ้านเขานะครับกู่บ้านเขา พาไปดู โอ้สวยงามพี่น้องมันเป็นปราสาทหินนะครับหินโบราณนะครับ หินโบราณ ดูเลย ก็ฟังไปไหนอ่ะ นี่ครับ ใกล้ๆบ้านเราก็มีนะครับ แหล่งท่องเที่ยว เอ๊ะไปดูวันนี้มัน อันนี้คือกำแพงปราสาทเก่านะครับ เป็นกำแพงปราสาทเก่า ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปที่อยู่นะครับ
ไปดูหน่อย พอเข้าไปดูหน่อย
เดี๋ยวเข้าไปนู่นมานี่ก่อนลูกมา เดี๋ยวพ่อพาไป กำแพงใหญ่มากอุ้ยมีตัวอะไรบ้างเนี่ย ข้างมาดูตัวอะไรเนี่ย เห็นแค่หาง เข้าไปแล้ว ไม่รู้ค่ะนู่นออกไปข้างนอกแล้ว อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังตัวปราสาท ห่างจากค่ายประมาณ ถึง10 โลไหมประมาณ10 กิโลนะครับ จากค่ายโศกเชือกนะครับ ใครที่อยากมาดูเลยนะครับ เลี้ยวตรงแยกวิไลเกษตรเข้ามา ฝั่งขวามือนะครับ มา นี่น่าเป็นต้นไทร ข้างในก็จะเป็นพระนอนนะครับที่เข้าไปบูชา ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมให้เขาออกมาก่อนเดี๋ยวจะเข้าไป ไปดูพี่ฟางไปไหว้พระเลย เข้าไปเลย นะมานี่ไม่เข้ามาไม่เข้าก็เข้ามานี่ พ่อพามาดูข้างนอกก็ได้
มานี่มาลูกมา ไปค่ะ ค่อยเอาไปข้างในค่ะมาม่าถือให้ไหม โอเคค่ะมาม่าถือให้นะ
รองเท้าหนูอยู่ไหนลูก
รองเท้าหนูอยู่ข้างนอก
มาปฏิอุ้มไป
ไป
ร้อนขาไหมลูก
ปางบรรทมศิลป์นะครับ
ฮะนั่นน่ะ นั่นยังล่ะ
เข้าไปข้างในไหม ไปดูข้างในไหมไป รอตรงนู้นไป
มารอมาม่าด้วย
เราต้องพาเขาผ่านไปทีละ
โอ้ใช่ค่ะได้ของหนูอ่ะไปของหนู
พี่ฟางอย่าเพิ่งไปพี่ฟางรอก่อน
ขึ้นได้บ่นี่ ขึ้นได้บ่
เดี๋ยวเพิ่งไปก็ได้มาไปดูที่นี่ก่อนไหม ไหว้พระก่อนลูก ไหว้พระก่อนนี่ปู่ ถอดรองเท้าก่อนเร็ว ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าออกค่ะเดี๋ยวเข้ามา นี่ไหว้นั่งลง นั่งลงนั่งลงค่ะ นั่งลงไหว้ ไหว้ขอพรขอพรเร็ว ขอให้หนูเรียนเก่งๆนะคะ เนี่ย นี่ สวยงามนะครับเป็นพระพุทธรูปที่สมบูรณ์ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ อันนี้เป็นภาษาอะไร อ่านไม่ออกนะครับ อ่ะมาลูกมา ฮะ ปะพากลับแล้วปะ
ยังไม่ได้เข้าไปเลย
เข้าไปไหม เดี๋ยวให้คนออกมาก่อน รอก่อนนะครับ
เยอะจังคน ทำไมคนเยอะจัง
ไม่เยอะนะเนี่ย
เยอะไม่เชื่อเยอะข้างในอ่ะ
เหรอเดี๋ยวเขาเข้ามา
ร้อนไหมอ่ะ
อะไร
ร้อนไหมข้างใน
ไม่ร้อนค่ะเย็นสบาย วิจิตรการตามากครับ
นั่นแหละพ่อ
ไปเข้าไป ป้าตัวปราสาทนะครับจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ตัวปราสาทเข้าไป ถอดรองเท้าด้วยดิลูกถอดรองเท้าถอดรองเท้า
รองเท้าไปไหน
ถอดรองเท้าข้างนอกไงถอดรองเท้าตรงนี้นี่
ตรงนี้
ค่ะ ไป ขึ้นมา เย็นสบายไหม
ไม่เห็นเลย
อ่ะนั่งลง
โอ้ยคอน
นั่งลงค่ะ นั่งลงนั่งลงค่ะ ครับ
มือเปียก
ขอให้ครอบครัวพระเจ้า อยู่ดีมีสุข ให้ลูกหลานเรียนเก่งๆเด้อสาธุ ไปฟังมาออกมาควันเยอะ ให้ด้านบนนะครับ ด้านบนเป็นปล่อง ปะ
ไม่เห็นเย็นเลย
เย็น
ร้อน
เย็นสบายออกไป
อย่างหน้าร้อนเลย
ฮะก็หน้าร้อนไงลูก
สูงอ่ะ
ไป เสาน่าจะเป็นเสา โบราณนะครับ ไปดูไปดูประตูออกไป ไปออกไปเลยลูก ไปวิ่งไป วิจิตรการตามากครับวิจิตรการตามาก นี่เป็นรากต้นโพ ที่เกาะติดนะครับ สวยงามครับ